Elephant Mountain ออไซ Mountain ออไซ Mountain. ตำหน่อไม้ใส่ ตำหน่อไม้ใส่ข้าวคั่วกับผัก ผักแพว กับผักแพว เผ็ดเป็นตา เผ็ดเป็นตา ตาหน่าย <laughs> ข้าวตกปากตองละ <laughs> เผ็ดเป็นตาหน่าย <laughs> โอ้ย มาว่าอีกเนาะ <laughs> โอ้ แม่งจังก็สร้างว่าเนาะ แต่เกือบอันก๋วยเตี๋ยวอ้อมหูดังป่าตอง <laughs> ตำหน่อไม้ใส่อัน ตำหน่อไม้ใส่อันข้าวคั่ว กับ ตำหน่อไม้ใส่ข้าวคั่ว อ่านภาษาลาวดีกว่าเนาะ มันง่ายดี ตำหน่อไม้ ตำหน่อไม้ใส่ข้าวคั่ว กับผักแพว เผ็ดเป็นตาหน่ายเนาะ <laughs> เผ็ดเป็นตาหน่ายเนาะ มันบ่เข้ากันบ่ เผ็ดเป็นตาหน่ายเนาะ มันว่า มันบ่เข้ากันหวา เผ็ดเป็นตาหน่ายเนาะ เผ็ดเฮงหวา มันเผ็ดเฮง <laughs> มีแฮงจังเพิ่นว่า ตำหน่อไม้ส้ม ตำหน่อไม้ใส่ผักแพว สติกเกอร์เจ้าให้เฮ็ดถูกแล้วเนาะ ตำหน่อไม้ใส่ข้าวคั่วกับผักแพว เผ็ดเป็นตาหน่าย แม่น ทั้งจามทั้งเผ็ดหั้นแหละ ข้อยว่านะ ทั้งอันจามซิ่วออกหั้นแหละ ตั้งสมัครแล้วเนาะ สติกเกอร์เจ้าส่งมาถูกแล้ว <laughs> เผ็ดเป็นตาหน่ายแท้ ตะกี้เนาะ ป่าตองก็เคยตำมะม่วงเนาะ ตำมะม่วงใส่กับอัน ใส่กับมะกล้วยเนาะ ใส่กับมะกล้วย มะกล้วยอัน มะกล้วยดิบนี่แหละ ก็บ่ฮู้ใส่หมากเผ็ดอันใดบุ กินคำใดเนาะ จามคำนั้น กินคำใดจามคำนั้น ประมาณว่าสองสามคนเนาะ เพื่อนกินนำกัน ก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นเพราะอันใด แต่ว่ากินคำใดแล้วสมัครนะ แบบสมัครแบบไอจามหั้นนะ มันบ่ฮู้ว่ามันเป็นนำเพราะหมากเผ็ดบ่ หรือว่ามันเข้ากันเนาะ มีมะม่วง มีมะม่วง แล้วก็อันมะกล้วยดิบ แล้วก็หมากพริกนี่แหละ ก็ใส่เครื่องปรุงคือกันหั้นแหละ ก็บ่มี คือบ่มีปลาแดก บ่ได้ใส่ปลาแดกเนาะ ตำอยู่อันท่งไฮ่ท่งนา แต่ว่ากินคำใดสมัครบาดนั้น กินคำใดสมัครแบบไอบาดนั้น ก็บ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใด ได้เอาข้าวกับเนาะ <laughs> แม่นจัง ได้เอาข้าวกับ จั่งบ่สมัคร ก็แปลกว่ะ สมัคร ลืมใส่แป้งนัว โอ้ สมพอเนาะ จั่งบ่นัว <laughs> แม่นลืมเกลือได้บ่หั่นน่ะ จางๆ หั่นจะลืมเกลือได้บ่ รสชาติจางบ่หั่นน่ะ ใส่แป้งนัวมันก็บ่นัวแล้วเนาะ ใส่ปลาแดกเอา ถ้าลืมใส่เกลือใส่ปลาแดกแฮ่งสิจางแล้วเนาะ <laughs> เอามาใส่ซะเด้อ แป้งนัวคันบ่ใส่แล้วก็ตักมาแล้วก็เอามากายหั่นก็ได้เด้อเนาะ เอามากายครกมันก็พอละ บ่ต้องใส่ <laughs> เอามากายปากครก มันฮักอันนัวกันแหละ ก็มีหลายคนเนาะ กินแป้งนัว กินผงชูรส เคยกินเนาะ เคยกินบ่ใส่แป้งนัว โอ้ย บ่แซ่บ บ่นัว บ่แซ่บ บางคนก็เอามา บางคนเนาะ มักหยอก เอามากาย เอามากายแล้วก็เอาไปเนาะ เออ ก็จั่งซี้แม่ พัดว่าอีก ให้เห็น <laughs> ให้เห็นจั่งว่านัว แปลกเนาะ คนเฮา เช็คแบตเตอรี่ก่อนเด้อ เนาะ มื้อนี้มีแบตเตอรี่ประมาณว่า โอ้ เหลือ 28% เนาะ อีกจักหน่อยก็ได้ลงเวที ประมาณแบตเตอรี่ 66% ประมาณนี้เนาะ ป่าตองขึ้นไลฟ์ ลืมใส่แป้งนัว <laughs> แม่นกินหมดแล้วบ่ ยังใส่แป้งนัวบ่ <laughs> กินหมดแล้วบ่ จึงลืมใส่แป้งนัว